โจรขโมยรถเจอดี ลอยสู่ฟากฟ้าระหว่างหลบหนี เควอนเท่ ออสตินวัย สิบแปด ปี ได้หลบหนีออกจากโปรแกรมการปล่อยนักโทษให้ออกไปทำงานนอกเรือนจำชั่วคราว เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ และเขาก็ไม่ยอมทิ้งลายก่ออาชญากรรมเพิ่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เควอนเท่ได้นั่งไปกับรถที่ถูกขโมยมา คนขับรถนิรนามได้เร่งรถลงทางด่วน ตำรวจทางหลวงจึงได้ติดตามไปจับกุม ในขณะที่คนขับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ด้านนอกรถ เควอนเท่ได้เลื่อนไปนั่งที่เบาะคนขับ และก็เร่งรถออกจากที่เกิดเหตุทันที การไล่ล่าเกิดขึ้นที่ความเร็วราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้วางแถบสกัดเพื่อเจาะยางของผู้ร้าย ภาพวิดีโอแสดงให้เห็นว่ายางของรถได้ระเบิด ส่งรถพุ่งตกถนนลงไปในคู ก่อนที่จู่ๆรถกลับพุ่งขึ้นมาในอากาศอย่างฉับพลัน ก่อนที่จะไปหยุดลงที่ด้านบนของรถคันหนึ่ง ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของร้านอาหาร ขณะที่ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ภายใน โชคดีที่เธอหลบออกมาได้อย่างทันท่วงที ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งเควอนเท่และคนขับนิรนามถูกคุมตัวไว้ได้ ก่อนหน้านี้เควอนเท่ถูกจับในข้อหาโจรกรรมรถ